พร้อม ไป เอ็กซี เอ็กซีดี มาแล้วเต้เต้มา เต้อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อยู่นี่อยู่นี่
เต้มาเร็ว เต้อยู่ไหน
เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สี่ ไป
มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮียแล้วครับมันเฮีย
เอ็กซ์ สี่เอ็กซ์ สี่
เฮียครับเฮียแล้ว ไอ้ที่สองทางว่ะ
เฮ้ยไปทางไหนวะ
มาเลยเต้มาดิ
โอ้ไปไหนก็ไปเถอะ ทางแม่งเยอะเกิน
มา มา
เฮ้ยแต่รูทขวาเหมือนจะมันนะ
เอาขวาเลยไงเอาไง
เอาไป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 นี่แหละ
เออ ไป เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ที่เราลงมาแล้วหรอวะไม่ใช่ไม่น่าใช่หรอก เต้
ฮะ
มามาเออ เฮ้ย ไอ้รุ่นที่ลงมาตอนเช้า
เออว่ะเหมือนใช่เลยเฮีย เหมือนจะใช่อ่ะ
ไม่เป็นไรไปฮะ จำได้มันจะใช่นะ ย้อนนะย้อน
มันเป็นไรแค่ใบไม้ไปเลยใบไม้เฉย วู้
ออกแล้วเว้ย ยังไม่ออกเว้ย
ยังไม่ออกอีกครับยังไม่ออก
ไม่น่าใช่แล้วเว้ย วู้ว้ายยัดแบบ เฮ้ย
ไม่ออกก็ไปต่อดิ
ออกครับ มันยังไม่ให้ออกครับ โอ้โห
เขาวงเขาวงกดชัดๆ
เขากด ที่ไหน โอ้ เฮ้ย อ๋อ อยู่ไหนไปย้อนครับตัวดิ โอ้โหแม่งทำได้ไงวะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยไม่ให้ไปทางนี้ด้วย ไม่ให้ไปทางนู้นด้วยทางเก่าแน่เลยว่ะ
ทางเก่าทางเก่า
ให้ไปทางใหม่ไงเฮ้ย โอ้โห ปวดหลังมานั่งเลย
เอาสิครับเอาไป มึงไม่ให้ออกก็ไม่ออกวะเอา
เอาดิ เอาดิ
โอ้โห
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 เอาดิ ไม่ออกยังไง ไม่ออกยังไงก็ออกอยู่ดี
ตรงนี้ไง ในที่สุดก็เจอทางออก
โคตรมันครับเฮ้ย